วันนี้กินข้าวเต็มวงเลยเว้ย
วันนี้วงใหญ่ครับ
ฮะ อ่าวงใหญ่ไว้กินข้าววันนี้ เฮ้ยหายหน้าไปหายตาไปไหนมาเพชรมงคลเนี่ย <coughs> ก็วันนี้อบอุ่นไว้วันนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนอาหารตามสั่งแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ยวันนี้มีลาบไว้วันนี้
มันไม่ปิดตรงไอเพชรเนี่ยมันเลย
หืม
น้อยไอบิ๊กปิด
เออนางเอียงกันเอียงข้าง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 
ไม่เองอะจะเอาสองอย่างนั้นไปไว้
เมนูวันนี้มีอะไรวะ
เออมึงเอาแก้วมา
ลาบ
แย่งให้กูทิ้งนี่นี่มีอะไรนี่นี่อะไร ลาบงัวป่ะนี่มันยังนี่ ปนป่ะหรือยัง อะไรวะไอ้ตึง
ไม่รู้
ไก่ทอด นี่อะไรต้มอะไรต้ม
ไก่ทอดครับ
ต้มเล็กกระดูกหมู
แล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ตับหลับ
กินนี่เอาบ่หูจักกันเลย เออมันยังนะถามต้องถามบักกอบแล้วบักกอบมันยังนั่น
ครับได้มันยังอ่ะลาบดิบ
อันนั้นเด็บอ่ะเนี่ย อันนี้เด็
ลาบดิบเพื่อน
ก้อยครับก้อยครับลาบบ่มันยัง
พี่เลี้ยงถามมันมื่อนี้
มันยังก่อน
มื่อนี้สบายว่าได้หน่อยว่าได้คิดอาหารน่ะ
ฮะ
ปกติอาหารตามสั่งวันนี้ไม่ได้คิดสบายไหมถาม
อ่า ได้ยินพี่มอถามป่ะพี่มอถามก็ได้ยินแล้วอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยได้ยินป่ะ
แซ่บเบิร์ดครับ
นะอร่อยไหมวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตามสั่งวันนี้ ฮะ
ไม่ได้เอาตังค์ให้ลูกกอกเลยอ่ะ
เออไม่ได้เอาตังค์แต่ก็ตามตามสั่งห้ามกินต้มแซ่บนะ
ไม่ ได้นะ
ห้ามกินไก่ทอดนะ
ได้ยัง เฮ้ย ยังก็หยิบมาใส่จานค้ำใหญ่เถอะ
โอ้ย
อืม
กินหลายครับ
ผู้อื่นสิได้กินเนี่ยแนวนี่ฮะ
บ่หูครับ
เอ้ยเดี๋ยว จะกินอะไรวะ
กินข้าวเหนียวครับกับไก่ทอด
ปั๊มนะพรุ่งนี้ปั๊มนะ ปั๊มได้นะ แล้วว่า อ่าไอ้โม อืมมีรายการกันหมดแล้วเว้ย เออ
ผมยังไม่มี
นะห้องโตเมื่อไหร่ อ๋อเพิ่นบอกเมื่อไหร่ เออยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ดตัว
ผมเล่นเพื่อได้ด้วยโอ้ก็ดอกปั๊มแล้ว
ปั๊มมันยังไม่ได้ปั๊มอยู่
แล้วผมปั๊มน้
<coughs> ปั๊มให้มัน มากินวันนี้เขาแรงวันนี้ครับเนี่ยเย็นวันอาทิตย์วันนี้ นี่ กับข้าววันอาทิตย์ครับวันนี้เนี่ยเนี่ยวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนี้เย็นวันอาทิตย์ เนี่ยวันนี้วันนี้เมนูข้าวเหนียวครับ ปกติจะเมนูจำสั่งวันนี้ข้าวเหนียว เอามาแล้วนี่นี่
ลาบเป็นไงลาบ
ใครทำอ่ะ
ฝีมือนะ
ครูเชียนทำเหรอ
โอ้ชัดเจน
เออนี่ตอนเช้าพรุ่งนี้ครูเชียนเขาก็จะบินอเมริกาแล้วครับเนี่ยโอ้ยใส่ละเสือ เออ เสือให้ละเสืองามๆนะเสือ ฮะบอสิไทยโปรโมทนะโอ้เสียละ ฮะ
เส้นยืดเสียไปขายก่อนเดียว
เออเอาสุย่างด้วยเนี่ยเนี่ยเอาเสือไปขายอเมริกาพร้อมเนี่ย โอ้ยแน่นอนเลยผู้เสียนใช่ปะกันนะเออให้ เออบ่ต้องแกะบ่ต้องแกะเขาสินั่นโอ้ย
อันนี้ของใครล่ะ อันนี้ของใคร
บ่ฮู้ล่ะบ่ต้องแกะที่ล่ะบ่ต้องแกะอืม
ของผมของของของกู
นี่เฮ็ดเสือ
ไหนของเจ้าพิเศษล่ะ
อยู่ในถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของเจ้าก่อน
เออ <laughs> ผู้เสียนเฮ็ดเสือไปขายพร้อมโอ้ยแน่นอนเลย นี่
เก่งครับ
หืม
เก่งมวยครับ
เออเก่งมวยพร้อมเรียนผู้เสียนสิไปอเมริกาได้นี่ ฮะ เออวันนี้กินข้าวกับลาบ
ก็บอกกับเตะเป้าเอาไป
อืม โอ้ยกอบเจอเฮาก็ตายแล้วบัดนี้
อืม
ฮะ
เด็ดแท้
ฮะ เออเซ็ตแท้เจอทิ้งบัดนี้ ฮะ อ๋อนี่สวยสวยสวย
คือว่าใส่หลุมผู้เสียนนะครับ
นี่ครับสวย
แค่นี้มันก็แปลเบื่อแล้วนี่
นี่นี่นี่เสื้อ
ดูดูนี่เป็น
เขาจองเบิดแล้วบ่ขายเบิดแล้วบ่
เป็นรูปหัวใจแล้วนี่ออกแบบเองนะ
บ่มันขายเบิดแล้วยังเนี่ย
อันนี้ เห็นไหมโอเคมังกรแล้วก็อันนี้เป็นเห็นไหมเหมือนซามูไรเห็นไหมนักสู้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ผู้ใดออกแบบ
ผมเอง
ฮะ
ผมเอง
บ่เขาจองเบิดยังเนี่ย ฮะ
ตั้งหาสิบหกสิบตัวอยู่
ฮะ เบิดยังขายเบิดยัง
นั้นเขาอันนี้ไปแล้ว
เออ <laughs> รอแห้งนะ
ข้างหลัง
โอ้ยสวยครับสวยเลย นี่ โอ้ยสวยงามสวยงามเนี่ยเสื้อกูเชียนครับเนี่ย มีขายที่อเมริกานะครับที่ไทยไม่มี
ที่ไทยไม่มีขายครับ
เออที่ยิมที่ยิมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมไม่มีนะเนี่ย
ที่ขาย ที่ขายเฉพาะอเมริกา
นี่ แต่เขาจองหมดแล้วเขาจองหมดแล้วเอาไปกี่ตัวเอาไปกี่ร้อยตัวห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยได้ไหม
ไม่ สามร้อยตัวเอง
อ๋อสามร้อยตัวขายตัวอะไรที่อเมริกา
ก็สามสิบเหรียญ
ฮะ
สามสิบ
ยังก็
สามสิบเหรียญ
สามสิบเหรียญ <laughs> โอ้นี่ครับค่าเครื่องบินมันแพง <laughs> โอ้เสื้อสวยเสื้อสวยเสื้อสวย อันนี้เอาให้ครูทิ้งตัวนี่
อันนี้ผู้ทิ้ง
โอ้ยขอบคุณหลายขอบคุณหลายโอ้ครูเชียนของฝาก ของฝากครับอืม
พันสี่พันห้า
นี่ครับกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวตอนเช้าครูเชียนก็จะ บินแล้วนะบินแล้วบินจังม่วงบินจังม่วงบินม่วง
ฮะ
บินจังม่วงมือน่ะ
บินเครื่องเครื่องเครื่องออกเจ็ดโมง
ฮะ ยังก็
เครื่องออกเจ็ดโมงครับ
ออกจากค่ายไปจังม่วง
จะตีสี่หมดแล้ว
อืมไปละสิกลับอยู่บ่หรือยังไง
จะกลับแล้วเนาะ
ฮะ
ไปหาเงินมาแต่งเมียเนี่ย
เออมา
เมียก็
หาเงินมายังก่อน
เมียก็ ฮะ
ฮะ
อย่าอย่าพี่พี่
ไม่ ถ่ายรูปงามไปสั่นวะ
วางได้ก่อนหาเงินยังก่อน
เออไปถ่ายรูปด้วย
ฮะ วางได้ก่อน หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขามไปเลยโอ้ยเดี๋ยวยังอ้อมไปทางบน
นะครับครับเบิ้งเล็กหน่อยเบิ้งเล็กหน่อยกินข้าวกันนะอืม
เสียงไปเจอค้นหาแปลภาษา
อืม นี่ครับวันนี้ครับวันอาทิตย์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 เนี่ยวันอาทิตย์วันนี้กินลาบกันกินลาบกันครับครับครับ
มันก็ต้องมีบ้าง
นี่ครับซ้ำนี่แหละครับซ้ำนี่แหละครับซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ อ้าวบิ๊กอิ่มแล้ว
ครับ
อ่ะซ้ำนี่ครับซ้ำนี่ซ้ำนี่มาเนี่ย อ้าวบายบายกดนั่นนะปิดนะปิดดิปิดให้กูทิ้งนะว่าล่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผมที่เขารับชมครับขอบคุณครับ
อืม ปิดให้กูทิ้งนะ
ปิดแล้วครับมืออื่นครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ปิดกันนะ
ปิดจังไหนล่ะกูทิ้ง
ปิดหน้าจอให้กูทิ้งนะว่า
กูทิ้งก็ปิดที่ครับ
ก็บอกกับปิดตัวก็ปิดแล้วมึงก็ปิดในบ่ล่ะว่า
โอ้ยผมปิดมาเป็นดอก
<laughs>